โอ้คือแต่งตัวรอสิไปทางไหนเนาะนี่นะ
สิไปสารคามไปเรียนน้ำพ่อใหญ่ปอ
ติ ไปหาผู้ใดหาพ่อปอมติ
แม่นหนูมาเพีย
โอ้หนูกุมภาวาติ
หนูกลุ่มเพราะว่าตัวบักนี่
แล้ว FC มันว่าพยายามพ่อปอมเนี่ยเอาหนูไปสู้แล้วกินได้เด้อว่าซั่น
นี่แหละครับ
เอามาแล้วเด้ออาจารย์ว่า
ผมก็มาแล้วมาแล้ว
โอ้คือแต่งตัวรอสิไปทางไหนเนาะนี่นะ
โอ้ครับสวัสดีครับมื้อนี้สิ
สิไปไสจ้ะ
ไปสารคามไปเรียนน้ำพ่อใหญ่ปอ
ติไปหาผู้ใดหาพ่อปอมติ
แม่น มีของไปฝากแล้ว
เอาหยังมีหยังไปฝากแล้วบ่ล่ะ
นี่แหละเนาะ
ไสมีหยังแหน่
หนูมาเพีย
โอ้หนูกุมภาวาติ
หนูกลุ่มเพราะว่าตัวบักนี่
โอ้ไปฝากพ่อปอม
พูดอะ ไปฝากทีมงานทั้งหมดครับนี่ป่าไปบ้านเฮ
ฝากน้ำติ
มีป่าน้ำ
ฝากน้ำ
ป่าตะเพียนเฮ็ดเรียบร้อยพุ่น พุ่นครับพุ่น พุ่น พุ่นครับ
แข็งโป๊ก
แผงโป๊กป่าย้อนครับ พุ่นนะครับ ป่า พุ่น อัดฟิตไว้หมู่บ้านไปบ้านเฮียหมู่บ้านครับ ไปยามเล่าสนุก
บ่ได้หลายปานใดเนาะ
ครับ
บ่มานปานใดเมื่อวานนี่
นี่ละเอาไป
พอได้กินหนูก็พอได้กินจ้ะ
ฝากเล่าพุ่นอะ เราก็ได้กินพุ่น บ่เดี๋ยวเขาสิเดินทางเลยบัดนี้อากาศก็
ฝนก็ตกจ้ะ
ฝนกระตก สิเดินทาง เดี๋ยวเสียบรัดดีๆครับเดี๋ยวมันสิปิว
เฮาไปเซอร์ไพรส์แม่นบ่เนี่ย
พอดีได้โอกาส ไปซื้อไผ่แล้วบ่บอกแล้ว
เซอร์ไพรส์พ่อปอมแม่นบ่
เนียน ไปซื้อไผ่แล้วบ่บอกผู้ใดแล้วไปเลยแล้ว นี่สิเดินทางครับฝนก็ตกรอฝนอยู่กับบ่คือดอก ก็เลยสิไป อันนี้ก็เที่ยงแล้วว่าสิไปกินข้าวเที่ยงพุ่นก็เลยสิบ่ทัน เราก็สิไปเดินทางครับพี่น้องเดินทางกัน
จ้ะเฮาเตรียมของกันจ้ะ
เดี๋ยวไปฮอดกันสิเดี๋ยวไปสิพายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง
ออกเดินทางจ้ะ จ้า กำลังเดินทาง
พูดเสียงแค้น เป็นกระห้องกระแห้งดอกพุดกำลังสิออกครับ เดินทางไป หาพ่อปอมครับ ถ่ายบรรยากาศข้างทางพี่น้อง
ปีนี้ดอกคูณบ่งามเนาะ
ขอบคุณท่านเลย
พระเจ้าตัดต้นมันหลายนะ
ตัดต้นแต่งกิ่งมันหลายไม่ได้บอก
มันเลยบ่งาม ปีมันสิเหลืองงามเลย
ออกขอนแก่นแล้วพี่น้องบ้าน ดอกคูณกำลังงาม เป็นกระห้องกระแห้งเลยหรอกว่า <laughs> ว่าเต็มที่ ครับ ไปซื้อไผ่ป๊อบปอม ไว้เพื่อตั้งรักเลย ดอกคูณกำลังเหลืองงาม เปิดดอกกระลมแห้งพี่น้อง <laughs> เห็นอยู่ดอก มันเป็นครึมๆนี่เราฝนตกไหม ดอกคูณกำลังนั่นอากาศมันครึม
บ่แดดมาเลย แดดแดดบดบด
มันเกิดพี่น้องเพิ่นสิอยู่บ้านบ่ปุ๊
ไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเพิ่นบ่อยู่บ้านเฮ็ดได้แล้ว
อ๋อ ก็ช่วยกลับรถแล้วล่ะ <laughs> บุกบ้านเลยหูจักเฮียนอยู่อ่ะเขาไปนั่งขารถแล้ว
แต่เพิ่นบ่เข้ามาจักเทื่อเฮ็ดได้
บ่ได้รับต้องเขา
สิได้กินข้าวกินน้ำติ
แล้วพี่น้องเขาก็ ออกจากสารคามมาแล้ว ใกล้ถึงฮอดบ้านพ่อปอมแล้ว ฝนตกขึ้นกันพี่น้องบรรยากาศฝนลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊กขึ้นกัน ออกมาทั้งนี่แหละครับบ้านพ่อปอมแล้วออกมาทั้งร้อยเอ็ดดิ ออกจากสารคามมาทั้งร้อยเอ็ด มายามเราเอาหนูมาฝากเราพี่น้อง รุ่นน้ำกันพี่น้องว่าเราสิอยู่บ้านบ่ ก็อีกประมาณจักโลก็คือประมาณอีก10 กว่าโลก็ถึงแล้วครับ เอ้ยพาพี่น้องมายามพ่อปอม ซื้อน้ำยาไปฝากแล้วบ่ฮะ แล้วพอแล้วพูดน้ำยา <laughs> ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเฮ็ด ส้มปลาโดพี่น้องพอดีมันก็สิซ้ำถือเลขกันนะบัด กำลังอยากพอดีเฮ็ดบ่เปลี่ยนนะพ่อปอมเราเก่งในปลาส้มปลา ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว เบิ่งทางเข้าบ้านเรา
หล่นหล่น
นี่ มหาลัยเกษตรเทคโนโลยีสารคามเดี๋ยวเราไปนะครับปางกู บ้านเราเอาขึ้น
เราก็สิว่า
ไปพี่น้องเบิ่ง
มาบ่บอกกันบ่ได้อยู่แล้วเราก็สิว่าเนาะ
เดี๋ยวลงไป ปางกู
มาจังใดอีกเราก็สิว่าแล้ว
ลงปางกูแล้วก็สิประมาณอีก200 เมตรครับ กับบ้านเราสิอยู่ติดเลยบ้านสวนเราสิอยู่ซ้ายมือเลย ประมาณ200 เมตรนี่แหละ สิฮอดแล้วจู่โจมได้เฮามัน ครับ150 เมตรหรือ200ประมาณ150 เมตร200นี่แหละพี่น้อง นี่แหละสังเกต เห็นเราจะมีซอยแหลกซ้ายมือนี่แหละ มีเสาไฟฟ้าแรงสูงนะพี่น้อง เสาไฟฟ้าแรงสูง มาแล้วเพิ่นงงเลยล่ะงงเลยล่ะ จู่โจม งงเลยล่ะไปจอดหน้าบ้านกึกเลยล่ะเป็นได <laughs> จอดหน้าบ้านกึกเลย นี่อ่ะ มาจากไหนเนาะสิว่าได้เนาะ ลงไป เอาตัว
ฮอดบ้านแล้วจ้ะบัดนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแบบจู่โจมเนี่ยเนี่ย
ได้มา
โอ้โห
แล้ว
สวัสดีค่ะพี่สุดใจสวัสดีค่ะ โอ้พากันเห็นหยังจ้ะเนี่ย
คือจัง
เอ
โอ้มา
มาแบบจู่โจม
า
เซอร์ไพรส์เนา
เลยตัวนี้เนาะ
เอา
ะมาเซอร์ไพรส์เนี่ยเนี่ย
แล้ว
เสียต้นกำลังตัดคลิปอยู่ครับ
เป็นได้ครับ
แต่ล่ะแม่ท้องอ่ะ
อยู่ตามหุ่นมาเลยครับอยู่ดีสบายตัว
สบายครับเจ้ากับฝนตกลิ้นพรวดบึ้มแห้ง
จ้า
ซึมอยู่นี่แล้วเนาะ
แห้งอยู่
ครับวันนี้มาครับ
เนี่ย
พอดีแหละครับ หมู่อาจารย์มันจะมาจากคุณจับปีมาพอดีครับผม
มาเซอร์ไพรส์เด้มาเซอร์ไพรส์เด้เนี่ย
มาเซอร์ไพรส์เนาะ มาเซอร์ไพรส์เด้อ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะน้อยกะ
บ่ได้อาบ
ได้บ่ให้อาบน้ำ
น้ำก็บ่ได้อาบ มาออกกล้องอยู่นี่ละ นี่เอาเขาจังคุยกันว่าเขาสิ ไปไหนต้องไหนเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า ของมาฝากพ่อปอมจ้ะเอาหนูมาแลกสมปลาโด
เอาหนูมาแลกสมปลาหนูกุมภาวะพุ่นนี่นี่
ครับ ได้การเลยล่ะ นี่
มึงดู
คือมีแตะดังแต่ว่า
พุ่นน่ะ
แม่ท้องสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ป้าดเพิ่นเอาหมกม่วงมาตอนรับฮอดแล้วบัดนี้
มาต้อนรับมึงดู นี่ หนูอุดร มีตัวสมงามมีตัวมันหมูตัวใหญ่มันบ่มันดอกบ่มันดูแข็ง
พี่น้องทางใดมาหาก่อน
ตัวนี้ ว้าย นี่ปลาครับ
ป้าดลมไปว่า
นี่ ปลาบ้านน้องติ้วมักแล้วตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ ปลาย้อนใหญ่บ่ทันได้มักเกลือเด้
ปลาย้อนไง
เออ
เอามาเฮ็ดจังได
หมกตัวหมกใบตองพ่อปอหมกใบตองตัว
โอ้ยปลาย้อน
มกใหญ่ๆเลยเนาะ
แม่น
แล้วแต่สิเฮ็ดหยัง
แล้วเฮ็ดหยัง
เอามาให้แล้ววันนี้
เออมาให้แล้วแล้วแต่สิเฮ็ดหยังเลยจ้ะ
นี่แหละครับ เรื่อง FC มันว่าพยายามพ่อปอมเนี่ยเอาหนูไปสู้แล้วกินได้เด้อว่าซั่น
เดี๋ยวเสียยัง
นี่แหละครับ
เอามาแล้วเด้อจานว่าเอามาแล้วจ้ะปลาก็เอามาหนูก็เอามาแล้วว่า
ผมก็มาแล้วมาแล้วเด้ อ FC ปลาก็เอามาหนูก็มาว่าบ่ได้กินผู้เดียวเด้
แต่ว่าไข่มดแดงบ่ได้เอามาดอกมันบ่ได้หลาย
ครับ
เมื่อวานไปกันแย่ไข่มดแดงคือต้นไม้เอาไหมหมู
คือบอกมาฝากในไข่มดแดงไง
เจ้าว่าเรื่องไข่มดแดงนะผมย่านเป็นไงเรื่องไหนผมไม่เคยได้
มันบ่ได้หลาย
แม่ท้อง
เดียวหรอก
อันผู้เพิ่นไปก่อนเพิ่นก็แย่ห้างตามเจ้าของขึ้นไปอยู่สูงไม้สาวก็บ่มี
ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะคันแขวขึ้นต้นไม้ได้หวานนี่ ขึ้นไปแย่ติ๊กๆเลยเด้
ใจเอาคักแท้ได้หลายเลยติละจ้ะ
ครับ
ได้พอได้กินจ้ะคันแม่นได้หลายก็สิเอามาฝากอยู่เนาะ
ก็ได้พอได้กินอยู่ดอกก็สิ
ครับ
กิน4-5คนก็อิ่มอยู่นะ
นี่ ทั้ง
แสดงว่าได้หลายเติบอยู่สี่หาคน
อาจารย์ของหนูเรียกว่า เพิ่นก็มากับแฟนกับยังเพิ่นเนี่ยนะครับผู้เป็นมือกล้องเพิ่น
ครับผม
ไหวอันไหวเมียดูไปอาจารย์
วันนี้ก็ ดีละ นะไหวดูไหวซุมือ
ต้องอย่างนี้ เนี่ย
ไหวซุมือ ซุมือ
แสดงว่าพ่อปอมหมายดูด้วยเนาะ
ไหวไปท้อง3ปี 4 ปีแล้วเนาะ
ไปก่อนแล้ว
ว่า
ถ้าไหวพาผมก็ไหวดูปานนั้นเด้
แม่นบ่ ฮะพ่อปอมหมายดูแม่นบ่
แม่นครับตื่นขึ้นไหวกันเลย
มือละ3 นาที
นี่ครับ
ตื่นขึ้นมาได้ก็ไหวนะตอน
อาจารย์นั่น
เออ
เทียบต่อเขาหรือว่า
นี่แหละมาวันแล้ว รับของฝากเรียบร้อยพี่น้อง
เออ
บัดนี้ก็สิ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้เพราะปลอมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โอ้นี่อาจารย์เอามาฝากวันก่อน
จะค่อยติดตามพี่น้อง เนี่ยมาฝากมาฝากมาฝาก
จ้าเอามาฝากเอามาแลกสมปลาโดได้ไหมท้อง
นี่โอ้ยเห็นจังนั้นท่านสมประดู
นี่แหละ ก็
นี่แหละครับเอา
เนี่ย FC มาจากพ่อปอมแล้วเอาหนูมาฝากแล้วหนูป้าอ้อยนี่
หนูปลาอ่อยพะนะ
ว่าเรียบร้อยยังโอ้ยมันบ่ต้องห่วงบัดนี้ก็สิ ต่อไปจะติดตามพี่น้อง
พี่น้องเดียวกันเฮาว่านี่ก็
ว่าเฮาสิจังได๋กิน
นี่แหละ
ฝากติดตามของ อาจารย์ลำเด้อครับเพราะว่า
ครับเนี่ย ออกจากเฮียนเฮ็ดเฮียนแล้วก็ออกจากซ่านเพิ่นนะเฮ็ดซ่านอยู่ต่างหากเนาะ
เออ
เทพตอกอีสาน 100% เนาะครับผมเนาะ
ครับผม
โอ้เทป
บัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องซะบัดนี้เฮ็ด
นี่เด้อครับ
เอา
คลิปต่อไปจังได๋ค่อยต่อไปเนาะ พอปลอมเฮ็ดหยังสู้กินก็
จ้ะ
จังค่อยไปรุ่น
แล้วแต่พ่อปอมเนาะ
ครับ
แม่น
จ้ะเนาะ
ผม
ครับแล้วต้องไปปลอมบัดนี้อีสาน 100% กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องครับสวัสดีคร
จ้าสวัสัดีจ้า
บ